มาอีกแล้วไม่มีอะไรทุกคน ดู fitting น้องชายธนดล เขาจะมีหนังไง กับ น้องอะไรนะยูกิอ๋อ เขา fitting หนังกันเป็นหนังแนวผีน่าดูนะผมชอบแนวนี้ทุกคน ชอบแนวนี้น่าดูเขาไป fitting หนัง มัน fitting ตั้งแต่เมื่อ 2-3 วันแล้วล่ะ น่าดู แล้ววันนี้นางก็ไลฟ์สด นางไลฟ์ใน TikTok ไลฟ์ไปแป๊บหนึ่ง ไลฟ์ไปไลฟ์มา บุ๋มก็ดูหน่อยหนึ่ง ดูไปดูมา มองไปในโทรศัพท์มันเด้งขึ้น โอริโอเราก็ไลฟ์ IG จ้า เอาแล้วฉันจะไปทางไหนเนี่ย ทำไมพวกเธอไม่ไลฟ์แบบ ด้วยกันอะไรอย่างนี้ นึกออกไหมแบบ จะทิ้งอีกคนนึง รักเขาทั้งสองไง จะทิ้งอีกคนนึง จะไปหาอีกคนนึงก็ เนี่ยแหละ ตัดสินใจลำบาก สุดท้ายฉันก็ทิ้งธนดลจ้า ฉันก็ทิ้งธนดล ธนดลเขาก็ทิ้งทุกคน เพราะว่าเขาบอกให้ไปดูฉันนภา ฉันก็ทิ้งเลยสิจ้า ฉันก็ไปหาฉันนภาเลย รออะไรล่ะ อะไรอย่างงี้ แบบน่ารักทุกคน นั่นแหละ ไม่มีอะไร แค่มาอัปเดตเฉยๆ อัปเดตสองคนนี้ไม่มีอะไร วันนี้ชนภาเขาก็แบบไปงานวันเกิดเตตระกูลต่อ เดี๋ยวอีกหน่อยธนดลเขาไปเตะบอลใช่ไหม เดี๋ยวเขาก็คงไปเจอกันที่นั่นแหละ รักเขาทุกคน เอ็นดูตัวเอง ไม่มีอะไร น้องน้องน่ารัก ดูให้มีความสุขทุกคน อย่า ถ้ามันเครียดอะ เอาตัวออกมาจากตรงนั้น แค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรชีวิตคนเรา เนาะ ดูเขาให้มีความสุข มันก็จริงแหละ อย่างที่เขาบอก มันก็ไม่แปลกเนาะ รักมาก มันก็หวังมาก รักมาก มันก็เป็นห่วงมาก มันก็ไม่ผิดค่ะ ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด แหละ ถ้ามันเครียดมาก็ไปดูซีรีส์เก่าซะ หรือไปดูอะไรที่มันแบบไอ้นี่ ค่อยกลับมา นะทุกคน ยังรักเขาเหมือนเดิม ยังรักยังเชียร์เขาเหมือนเดิม <laughs> ทำไมอ่ะ แน่จริงก็ประกาศ เปิดตัวสิ เอ้ยจะไปท้าเขา ไม่ได้ท้า ให้เขาประกาศเปิดตัว ของกันและกันก่อนค่อยเลิกเชียร์ ตราบใดที่ยังไม่ประกาศยังเชียร์อยู่ ตามนั้นทุกคน ไม่มีอะไร
ถ้าให้เป็นพระเอก
ครับ
เคยเล่นบทใดที่ไม่เคยเล่น
บอท่านเคยเล่นก็คือเป็นบทที่ จริงๆจริงๆอ่ะเคยเล่นหลายบทนะครับบ่ว่าจะเป็นตลกเฮฮา
อืม
บู๊แล้วก็ เคนอารมณ์นี่ก็เคยเล่นแต่ว่านิดหนึ่งครับในหนังเรื่องก่อนหน้านี้หนังปานี่
อ๋อ
แต่ว่าท่านเคยเล่นหลาย
ถ้าเลือกได้อยากเล่น อันใดที่เล่นแล้วมีความสุขและ happy กับเจ้าของชีวิตเจ้าของที่สุด
จริงๆจริงๆได้ทุกบทเลยครับเพราะว่า แต่ว่านุกมักในการนุกมักในการแสดง
อืม
ครับผม
โอเคครับมาเดี๋ยวเราจะ
แต่หัวใจปานไฟ จี อายยืนเบิ่งเวทีบ่เห็นเจ้า ตกใจว่าอามอยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยหัวนอนยิ้มยามตาว่าอาม ช้ำส่งพี่ชาย เอาลูกไหมเอาลูกไหมเอาลูกไหมเขา เอาลูกเอาขึ้น
สาธุเอ้ยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอ้ย
เอาลูกดูเขา
เฮ้ยลูกพ่อจะตายตัวนี้
สวัสดีครับ ผมเต้ตะกุตอนะครับ จากค่ายสังกัดสิงห์มิวสิกครับผม
โอเคครับ พอเขาถูกใจเขาบอกสิว่าข้อสำคัญเสร็จยังนะ
อยากรู้อีก
มีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับ
มีความสามารถพิเศษแต่งเพลงได้ แล้วก็ หน้าตาดี
หน้าตาดี
ใส่เหล็กแต่ว่าท่านพ่อ2 อาทิตย์ เบิ้ลปทุมราชทักมา หนังสิเปิดกล้อง บ่เป็นละครนะครับหนังสิมาก่อนละครป่ะนี้น่าจะเป็นเรื่องปะชะดะนะครับ หนังที่น่าจะเป็นพี่รุนโพสใน TikTok อยู่ FC น่าจะเห็นอยู่นะครับ ฝากด้วยนะครับ หนังปะชะดะหนังเข้าโรงนะครับ ก็ มีเบิ้ลปทุมราชแล้วก็ก้องห้วยไร่แล้วก็นุกธนดลนะครับ ฝากด้วยนะครับตอนนี้ คุณเบิ้ลเขาก็ทักมาถามเรียบร้อยแล้วว่า อยากแสดงไหมติดอะไรไหมก็ อาจจะไม่ได้ติดยังหรอกครับพี่น้อง ติดอยู่อย่างเดียวติดยันบ่ได้อันไทย นะครับฝากด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ตอนนี้ก็ละครปานีน่าจะเดือนหน้าได้ฉายในโรงภาพยนตร์ก็ฝากด้วยนะครับเรื่องปานีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆเป็นมันมีครบทุกรสชาติดราม่า comedy เฮฮาปาร์ตี้เสียใจร้องไห้ทุกๆอย่างมีหมดเลยนะครับ ไล่มา ไปไลฟ์ไปดูไปนะครับ ไปดูไปนะครับเดี๋ยวผมจะไปแล้วผมจะไปเตะบอลแล้วไปเบิ่งปลายเด้อ เดี๋ยวผมจะไปเตะบอลแล้วครับทุกคนครับ ไปแล้วไปแล้วขับรถก่อนมันขับมือเดียวตอนนี้มันสีเชียนพูดนะเดี๋ยวเขาจะว่าคอย โอเคครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันนะครับ